เราต้องการมองหาคนที่มีเถติการทำประตูนะครับมีการปิดสกอร์ที่เด็ดขาดนะครับผมว่าเราก็ดูจากหลายๆคะแนนนะครับแต่เราก็ให้ความสนใจพิเศษและโดยเฉพาะโค้ชก็แนะนำนะครับว่านี่คือคำตอบของสโมสรน,นะครับ <S <S วความคาดหวังก็มีแน่นอนนะครับตำแหน่งผู้เล่นในตำแหน่งนี้นะครับ <S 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 เป็นดีลที่ที่เราภูมิใจนะครับเขาเป็น Uh, ผู้เล่นระดับทีมชาติยุโรปนะครับ uh, เป็นทีมชาติสม่ำเสมอน,น,นะครับแล้วก็เล่นลีกใหญ่ของยุโรปเล่นหลายๆลีกด้วยนะครับแล้วก็ uh, เคยมีประสบการณ์ในเอเชียด้วย mm hmm. เขาคือ uh, ผู้เล่นที่มาเติมในส่วนของคุณภาพแล้วก็ประสบการณ์นะครับคือค mm ุณภาพและประสบการณ์ที่จมาจากตัวเขาได้เป็นสิ่งที่เรา uh, ต้องการจากเขาที่สุดนะครับแล้วเชื่อว่าเขาจะแสดงให้คุนเห็นในในเลทันทีครับ uh, Welcome to Our family and uh, Thank I. I really hope uh, we will celebrate, you know, so many victories and and so many goals from you, you know. Uh, like like Pe said, you know, I can understand. I also uh, I'm long time here. Uh, we make uh, we keep, you know, waiting for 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 this moment, and we decide uh, to go with Henry because we really believe this is the. The best player in this moment that can help us for for second leg. You know, I know many stories. You know, the the fans they, they were not so patient, but on the end I think we uh, together also from my side I think we did uh, the right decision. And uh, what I expecting from you is to score many goals. You know, like every striker, this is what we are missing in the first leg and also maybe in, in last year, but. You know, I believe that it's, it's right direction, and uh, I don't know which number I know, but I, I finally think that the number number nine will, will finally score so many goals. And I really believe in you and one more time welcome and wish you all the best to stay healthy and to, to score minimum 15 goals in second leg, okay. okay. อ,อย่างที่รู้ครับน่าจะเป็นผู้เล่น ที่มาเติมสิ่งที่เรากําลังขาดอยู่ครับเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดว่าเรา,เราดึงเขาเข้ามานะครับก็เรารู้นะครับว่าแฟนคลับอาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องของการที่เราไม่มีโคต้าต่างชาติเข้ามาสักทีก็เป็นการทํางานนับร่วมกันระหว่างทางโคช้ชแล้วก็ทางบอร์ดบริหารที่สามารถดึงตัวเฮนรี่เข้ามาได้แล้วเขาก็คิดว่าเป็นเป็น,ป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 นจิ๊กซอที่ดีที่สุดแล้วเขาก็คิดว่าคนนี้นะครับที่จะมาเป็นคนทําลายอาถรรพ์เบอร์เก้าของสโมสรเราซึ่งเขาคิดว่าปีนี้อย่างน้อยเฮนรี่อานิเย่เนี่ยสามารถทาได้อย่างน้อยสินีนนนาา้านระตรง,งน Well so okay I'm, uh, I'm delighted to, uh, to be finally here everything happened very quickly and uh, I'm very thankful for the, for the director for the president for the coach to, uh, to believe in me and uh, to be honest uh, I just can't wait I trained uh, last night first time with the team first impressions very good very very big history in the team I've heard uh, uh, I've heard few friends have played in this league before I've only heard good words. It's very competitive, very big teams. It's only growing. I've heard the fans have a mass, the, the club have a massive fan base. Really looking forward to meet all the fans and uh, to put on a show for them. So uh, I think last last uh, already first training with the, with the guys, but I felt like home already. Everybody was very welcoming around the club, uh, which is which is for the player as well. Always nice nice to see and feel. So uh, to be honest, I just wanna. get speed and, uh, start working and start scoring. So, really looking speed really to start start to up happy So forward and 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 I'm uh, เขาบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับก็ขอบคุณทางโค้ชทางบอร์ดบริหารที่ที่เชื่อมั่นในตัวของเขาครับก็คือสิ่งที่เขามาในเมืองไทยก็คือเขาอยากจะมาโชว์ศักยภาพของเขาครับว่าสิ่งที่เขามีมันมันสามารถตอบโจทย์ของเราได้มากขนาดไหนแล้วก็เขาเมื่อวานนี้ได้ลงท้องกับทีมเป็นครั้งแรกก็เป็นการ ตอนรับที่อบอุ่นจะเพเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆเป็นเฟิร์สอิมเพรสชั่นนะครับที่ได้ไปซ้อมกับทีมแล้วก็มีความรู้สึกว่าในทีมมีสกยภาพเพียงพอที่จะสามารถาพัฒนาได้มากกว่านี้แล้วก็ในตัวทีมเองเ,องเนี่ยก็มีการแข่งขันสูงซึ่งเขาคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดดีทําใหเ้เราจะสามารถประสบความสาเร็จได้ในอนาคตก็ตอนนี้เหลือแค่อาจจะต้องปรับสภาพร่างกายอีกนิดหน่อยแล้วเขาอยากจะลงไปโชว์ต่อหน้าแฟนๆแล้วเพราะว่าจากที่ได้ยินมาคือแฟนๆเราน่าจะเป็นแฟนๆที่ดีที่สุดในประเทศแล้วคิดว่าเขาจะลงไป ทำประตูให้ได้แล้วก็อยากไปฉลองกับผู้คุณใน,ใน,ในสนามทันด์ดงสเตเดียมครับผมจะได้ประเดิมลงสนามนัดเจอบีจีเลยไหมครับมีผู้สื่อข่าวของไทยรัฐออนไลน์ก็ถาม yeah. Let's see for BG you know we will see how is the it's today let's enjoy let's have good photos you know good introduction and for BG maybe he can play maybe we don't know you know let's see let's see เราดูกันอีกทีนึงครับก็วันนี้แค่แค่มีความสุขกับการเปิดตัวกับการคุยกันก่อนนะครับแล้วใส่ และอันเจนหมายเลข9ก้เลยคร <adora S 1> ับมาดูกันครับว่าเมืองทองยูไปเต็ดนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศว่าจะเป็นปัญหากับเฮนรี่หรือเปล่าครับ about the weather is uh, have you have a problem with the weather

You know, I, uh, I don't have any problems. It was a, it was a free number. Yeah. I came here as a striker to do my job. I, I, it's, it's not a number who plays, you know it's uh, everybody's individual. And as I said before, I'm really, I'm really happy to be here and uh, looking, looking forward to to train hard and uh, work for the team and looking forward to the games and meet the fans. so I think it's, it's uh, another other big things to worry. โอเคครับเฮนรี่เขาก็บอกว่าที่เขาเลือกเบอร์เก้าเนี่ยครับมันเพราะมันว่างอยู่แล้วก็อีกอย่างที่ทําให้เขาเลือกก็เพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าแต่ละคนมีความสามารถของตัวเองซึ่งตัวเขาก็มีความสามารถที่จะประสบสำเร็จและก็เขาก็จะพยายามทัหน้าที่ของตัวเองแล้วก็พยายามจะฝึกซ้อมให้เต็มที่เพื่อนําความสาเร็จกลับมาสู่สโมสรให้ได้ครับคาถามต่อไปนะครับก็คือเมืองทองเจอกับชลบุรี Yeah, yeah, as i've said before already in a press conference, I, i've heard it's a big history in this club. it's uh, one of the best fans in, uh, let's say, in southeast asia. it's it's uh, massive, you know, and uh, as i'm looking forward, I, I saw the I saw the last game against shomberi. i thought the boys deserved to win. and it's, it's like small margins in football, you know. It's uh, we we're a bit unlucky. they scored a goal, but uh, i saw the team fought hard, and uh, now we just need to work hard again and uh, look forward to the next game. So. we we got a point but you know there's still many games to go and uh, we fight until the end ก็คือสำหรับคำถามนี้เพอรี่เขาก็บอกว่าตอนที่เขาได้รู้ว่าเขาจะย้ายมาเมืองทองเขาก็ได้ไปดูเรื่องประวัติต่างๆของสโมสรนะครับเขารู้ว่าเนี่ยเมืองทองเนี่ยคือเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทยแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เกมที่กับกับชลบุรีเนี่ยความจริงเนี่ยอย่างเหมือนอย่างที่เขาบอกในห้องแถลงข่าวไปแล้วนะครับว่าความจริงเราเราชนะแต่ว่ามันยังมีบางจุดที่เราต้องปรับปรุงซึ่งตรงนี้เขาก็จะพยายามทําหน้าที่ของตัวเอง You know, uh, as I said, I uh, I came from uh, from a lo quite long quarantine now. I've been keeping myself fit as good as possible, doing the runs and doing the bike and all stuff. But you know, in the football field it's different. Uh, I I work hard. I want to get up to speed as quick as possible and help the team. But this is a decision of uh, of the manager. Uh, we see we see step by step. I train together with the team tomorrow with the team, and uh, if the if the manager wants to use me, I'm of course ready ready for the team. But uh, as I said it's up to him and uh, I just I just work hard and do my thing โอเคอันนี้คำถามนี้เขาก็ตอบมาว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้เขาไม่ได้เล่นเพราะว่าต้องกักตัวไม่ได้สึกซ้อมมาได้ระยะหนึ่งแต่ว่าถ้าถามว่าเขาพร้อมไหมเขาบอกว่าเขาพร้อมนะครับ mm hmm. เขาพยายามทำตัวเองให้ฟิตสมบูรณ์ที่สุด You know, as I've said already before, I heard I think this is the best best fans in Thailand, and uh, really looking forward to meet them. I heard they're really passionate about football, and uh, so are we as a team. So I think we really need them there as a 12 12 player. It's very important for the players always, and uh, I think we can stick together and to together. to ทูเกตเอนิวปีกทิ so it's uh, it's a new experience for me as you say with the climate with everything and uh, I'm really looking forward to meet everybody เขากบอกว่าเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกมาตั้งแต่ในห้องแถลงข่าวแล้วนะครับว่าเขาอะรู้ว่าแฟนของเมืองทองยูเนเต็ดคือแฟนฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่่สุดในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเกมในวันอาทิตย์เนี่ยครับเราจะมีแมตที่ใหญ่ที่สุดแมตหนึ่งของฤดูกาลนี้เขาอยากให้แฟนๆเข้ามาเป็นกําลังใจให้เขาบอกว่าตัวเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้ลงหรือเปล่าแต่ถ้าได้ลงเขาจะมีเขาจะทาเต็มที่ทำสูงสุดความสามารถแต่ว่า เสียงเชียร์ของพวกคุณนะครับคือพลังของเมืองทองที่จะทําให้เราชนะบีจีให้ได้